สวัสดีครับช่อง THE MHADEAW ครับผมมาต่อกันให้จบตอนครับจะได้ค้างไปด้วยกัน <laughs> ตอนนี้ตอนที่ 2269 ครับชื่อตอนว่าอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น้องชายคนดีของข้า นี่เจ้าไร้เดียงสาจริงๆอย่างนั้นหรอ เจ้าคงจะไม่คิดหรอกนะว่าพลังของกิเลนโลหิตจะสามารถต่อกรกับคนอย่างข้าในตอนนี้ได้ ราชินีจิ้งจอกยิ้มให้กับหานเซินและกิเลนโลหิตขณะที่เธอมายืนอยู่ที่ภายหน้าภูเขา พี่สาวท่านก็ระแวงเกินไปแล้วท่านลืมความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพวกเราไปแล้วอย่างนั้นหรอทำไมข้าต้องทำร้ายพี่สาวคนสวยด้วยในตอนที่ข้ารู้ว่าท่านถูกปล่อยเป็นอิสระข้าก็อยากที่จะใช้โอกาสนี้เฉลิมฉลองร่วมกับท่าน ข้าคิดว่าควรจะพาเจ้ากิเลนโลหิตไปร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันกับท่านเท่านั้นเอง อันเซินพูด ถ้าเจ้ามาที่นี่เพื่อที่จะเฉลิมฉลองร่วมกับพี่สาวจริงๆ เจ้าก็ควรจะนำของขวัญอย่างหนึ่งมาให้กับพี่ไม่ใช่หรอ ไม่อย่างนั้นแล้วก็พี่สาวคนนี้ก็อาจจะโกรธเจ้าเอาได้ ราชินีจิ้งจอกพูดขณะที่เธอยังคงยิ้มแย้ม หานเซินรู้ว่าของขวัญอะไรที่ราชินีจิ้งจอกพูดถึงเขาจึงล้วงเอาสิ่งของบางอย่างออกมา แน่นอนอยู่แล้วนี่เป็นวันสำคัญของท่านในฐานะน้องชายข้าก็ต้องการจะมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับท่าน ราชินีจิ้งจอกมองดูสิ่งของที่อยู่ในมือของหานเซินหลังจากนั้นเธอก็หันไปมองกุนซือไว้ พวกเจ้าคิดยังไงกับของขวัญที่น้องของข้านำมามอบให้ พวกเราไม่รู้อะไรมีเพียงแค่เอ็ดเวิร์ดคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าของสิ่งนั้นคืออะไร กุนซือไว้สารภาพด้วยสีหน้าที่อยู่ดูแย่เล็กน้อย ราชินีจิ้งจอกยื่นมือออกมาและหานเซินก็วางของสิ่งหนึ่งในฝ่ามือของเธอราชินีจิ้งจอกมองแผ่นจารึกคริสตัลในมืออย่างละเอียดแต่มันดูไม่มีอะไรพิเศษ นี่คือสิ่งที่เจ้าได้มาจากเมืองโกรสโบนจริงๆหรอ ราชินีจิ้งจอกมองตรงไปที่หานเซิน จริงแท้แน่นอนหานเซินพูด ราชินีจิ้งจอกมอบแผ่นจารึกให้กับกุนซือไว้ กุนซือไว้เจ้าคิดยังไงกับมันหรอ หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่กุนซือไว้ก็พูดขึ้นมา ข้าไม่รู้ว่ามันมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับสิ่งนี้กันแน่ แต่ข้าจะบอกได้ว่ามันเก่าแก่มากๆ มันต้องเป็นสิ่งที่โบราณอย่างแน่นอน เพียงแค่อายุของมันก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ กุนซือไว้ระบุอย่างชัดเจนว่าเขาไม่รู้จริงๆว่านี่ใช่สิ่งที่ฮันเซนนำออกมาจากเมืองโกรสโบนหรือไม่ แต่ว่ามันเป็นของที่เก่าแก่เกินกว่าจะเป็นสิ่งที่เพิ่งถูกทำขึ้นมา ฮันเซนคิดกับตัวเอง แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเก่าแก่ ฉันอุตส่าห์เอามันกลับมาจากโบราณสถานคริสตัลไลเซอร์ภายในสหพันธ์เชียวนะ ราชินีจิ้งจอกยิ้มและหันไปหาฮันเซน น้องชายของข้าดีต่อพี่สาวจริงๆ เข้ามาเดินร่วมกับพี่เร็ว แน่นอนพี่สาวของข้า ฮันเซนยิ้ม ราชินีจิ้งจอกพบว่ามันน่าสงสัยที่ฮันเซนยอมมอบมันง่ายๆ ตอนนี้เธอยังไม่สามารถมั่นใจได้ว่าแผ่นจารึกนี้เป็นของจริงหรือเปล่า โดยเหตุนั้นเธอจึงต้องพาฮันเซนไปที่อนุสรณ์สถานศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับเธอด้วย ราชินีจิ้งจอกใช้พลังเชือกเส้นหนึ่งเพื่อรัดตัวฮันเซนและกิเลนโลหิตไว้ เธอยิ้มและพูด อย่าได้โทษข้าที่ต้องทำแบบนี้ น้องชายของพี่เพิ่งจะทำตัวไม่ดีเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้น พี่สาวของเจ้าก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องทำแบบนี้ โอ้ ข้าขอโทษที่ทำให้พี่สาวต้องกังวล ฮันเซนยิ้ม รังนกที่เจ้าใช้ก่อนหน้านี้คืออะไรกันน่ะ ราชินีจิ้งจอกสังเกตฮันเซนตั้งแต่หัวจดเท้า แต่เธอไม่เห็นรังนกนั่น สิ่งนั้นสลายพลังเชือกของเธอได้ ซึ่งนั่นทำให้เธอประหลาดใจอย่างมาก ข้าซ่อนมันเอาไว้ที่ไหนสักแห่งในไวส์โบนเฮล ถ้าท่านหามันเจอ ข้าก็จะมอบมันให้กับท่านเป็นของขวัญ ฮันเซนยิ้ม ราชินีจิ้งจอกไม่มีอารมณ์จะตามหามัน เธอแค่ค้นตัวของฮันเซนนั่นก็มากพอแล้ว การซ่อนมันเอาไว้ในไวส์โบนเฮลก็เหมือนกับการเก็บมันเอาไว้ในโกดังส่วนตัวของเธอ เธอมีเวลาอีกมากที่จะตามหามันในภายหลัง ราชินีจิ้งจอกพาฮันเซนและคนอื่นๆออกไปจากไวส์โบนเฮล หลังจากนั้นเธอก็เปิดประตูของปราสาทและพาพวกเขาออกไป โอ้ มันเป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้สูดอากาศที่สดชื่นแบบนี้ ราชินีจิ้งจอกยืนใต้ท้องฟ้าและมองขึ้นไปบนดวงดาวขณะที่พูดออกมา หานเซินและกุนซือไว้ยืนอยู่ข้างๆกัน แต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกัน กุนซือไว้และราชาอัศวินไอซ์บูเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีไปกว่าหานเซิน อารมณ์ของราชินีจิ้งจอกเปลี่ยนแปลงไปตามสายลม และมันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าหลังจากผ่านไปอีกสักชั่วโมง เธอจะฆ่าพวกเขาหรือเปล่า ไปกันเถอะ พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่อนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดูกันว่า ผู้นำของซีเคร็ตจะทิ้งอะไรเอาไว้ในนั้น ราชินีจิ้งจอกพูดขณะที่มองกุนซือไว้ คราม เจ้าเป็นคนนำทาง กุนซือไว้สั่ง แต่นายท่าน ครามพูดด้วยใบหน้าที่ซีดเผือก เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ในตอนนี้ความอยู่รอดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด กุนซือไว้ยิ้มแห้งๆออกมา กุนซือไว้ เจ้าเป็นคนฉลาด แต่อย่าได้กังวลไป ข้าไม่ชอบการฆ่าฟัน เมื่อข้าได้สมบัติของผู้นำเซเคตแล้ว พวกเจ้าทุกคนก็จะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ราชินีจิ้งจอกยิ้ม ราชาอัศวินไอซ์บูและคนอื่นๆ ฉลาดเกินกว่าที่จะเชื่อคำสัญญาของราชินีจิ้งจอก แต่พวกเขาก็ไม่อยู่ในสถานะที่จะขัดคำสั่งของเธอได้ พวกเขาจึงทำตามที่ราชินีจิ้งจอกบอก และถึงพวกเขาจะไม่บอกตำแหน่งของอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับราชินีจิ้งจอก ในที่สุดแล้วเธอก็จะต้องหามันจนเจออยู่ดี ทางฮาร์เดอร์และราชาอัศวินไอซ์บูหันไปมองที่กุนซือไว้ มันใช้เวลา1 วินาทีก่อนที่จะรู้สึกตัวว่ากุนซือไว้เป็นคนเดียวที่รู้ว่าอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน ฮาร์เดอร์กำลังครุ่นคิดขณะที่พวกเขาเดินทางไปท่ามกลางทุกคนที่อยู่ที่นี่ เขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าฮันเซนขโมยแผ่นหินมาจากเมืองโกสโบนและแผ่นหินคริสตัลที่ฮันเซนมอบให้กับราชินีจิ้งจอกนั่นไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่เขาขโมยออกมา ข้ายอมรับว่าฮันเซนนั้นใจถึงเขากล้ามากที่มอบวัตถุโบราณของปลอมให้กับราชินีจิ้งจอก แต่มันเป็นของปลอมและไม่ช้าก็เร็ว นางก็จะรู้ความจริง เมื่อพวกเราไปถึงที่อนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็มีแผนจะทำอะไรกันแน่ นี่เขามีหนทางที่จะหนีไปจากสถานการณ์นี้หรือยังไงกัน ฮัตเดอร์มองไปที่ฮันเซนเพื่อดูว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่า โอกาสในการหนีของฮันเซนดูไม่ค่อยดีนัก ราชินีจิ้งจอกนั้นใช้พลังเชือกของเธอรัดตัวเขาและกิเลนโลหิตเอาไว้ แถมเธอยังจับตามองเขาเป็นพิเศษ มันจึงเป็นอะไรที่เขาไม่น่าจะมีทางหนีรอดไปได้ โดยการนำทางของคราม พวกเขาเดินทางผ่านภูเขาและป่าไม้อย่างรวดเร็ว ซีโนเจนอีกมากมายขวางเส้นทางของพวกเขา แต่ราชาอัศวินและครามก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีศัตรูตัวไหนที่แข็งแกร่งเกินไป พวกเขาเดินทางอยู่4 วัน และในที่สุดกุนซือไว้ก็ชี้ออกไปข้างหน้าพร้อมกับพูด ที่นี่แหละ ทุกคนมองไปทางที่กุนซือไว้ชี้ออกไป พวกเขาทุกคนดูแปลกใจ และแม้แต่ฮันเซนเองก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย นี่นะเหรออนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าว่า ราชินีจิ้งจอกขมวดคิ้ว กุนซือไว้ชี้ไปที่ต้นไม้แก่ต้นหนึ่ง ต้นไม้นั้นหนามากๆ และมันต้องใช้คนถึง4 คนจับมือกันเพื่อโอบมัน เมื่อนอกเหนือจากเรื่องนั้นแล้ว มันก็ดูเหมือนกับต้นไม้ปกติ และนี่ยังไม่ได้พูดถึงความจริงที่ว่ามันได้ตายไปแล้ว มันไม่มีใบไม้เหลือแม้แต่ใบเดียว อยู่บนต้นไม้ และกิ่งมากมายของมันก็หัก มันตั้งอยู่ตามลำพังท่ามกลางที่โล่งแจ้งของป่า ในป่าดงดิบที่พวกเขายืนอยู่ในขณะนี้ ต้นไม้แบบนั้นถือเป็นอะไรที่เห็นได้ทั่วไป กุนซือไว้บอกพวกเขาว่ามันคืออนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ภาพที่ดูธรรมดาธรรมดานั่นทำให้พวกเขาไม่อยากจะเชื่อ ฮันเซนใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนเพื่อสแกนต้นไม้ แต่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอะไรที่พิเศษ ผู้นำของเซเครตไม่ต้องการจะเก็บสมบัติของเขาเอาไว้ในที่ที่ถูกพบได้ง่าย แต่ถ้าท่านมองดูใกล้ๆ ท่านจะเห็นถึงความจริงที่น่าอัศจรรย์ของต้นไม้ต้นนี้ กุนซือไว้พูด ตอนที่ 2270 ชื่อตอนว่า ผลไม้ ราชินีจิ้งจอกเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เพื่อสังเกตต้นไม้ชัดๆ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ขมวดคิ้ว มันมีอะไรบางอย่างอยู่ภายในต้นไม้ต้นนี้อย่างนั้นหรอ อนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในต้นไม้นี้สินะ กุนซือไว้ก้าวไปข้างหน้าอย่างตื่นตระหนก อย่าได้แตะต้องมัน ทำไมกัน ราชินีจิ้งจอกและหันเซินมองไปที่กุนซือไว้ กุนซือไว้พูด ต้นไม้นี้แข็งแกร่งมากๆ และมันก็อัดแน่นไปด้วยแรงของแม่เหล็กพิเศษอย่างหนึ่งที่ผลักดันซีโนเจเนอิกทุกตัว แต่ทว่าภายในลำต้นของมันคือ Shatter Space Crystal Shatter Space Crystal ราชินีจิ้งจอกขมวดคิ้ว ใช่ กุนซือไว้ยืนยันอย่างหนักแน่น ฮันเซนถาม Shatter Space Crystal คืออะไรกัน มันก็คือวัสดุที่ใช้สำหรับสร้างเครื่อง teleport ฮัตเดอร์อธิบาย การใช้คริสตัลเหล่านั้นในเครื่อง teleport จะช่วยขยายระยะทางการ teleport อย่างมาก มันเป็นวัสดุที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในการสร้างเครื่อง teleport ขึ้นมา นั่นหมายความว่ามันมีเครื่อง teleport อยู่ภายในต้นไม้นี่อย่างนั้นเหรอ พวกเราจะใช้มันเพื่อไปยังอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ฮันเซนถาม ตามทฤษฎีก็ประมาณนั้นละกุนซือไว้พยักหน้า แต่พวกเราต้องเปิดต้นไม้ออกเพื่อใช้งานเครื่อง teleport ที่อยู่ข้างในนั้น อ๋อ ด้วยพลังของพี่สาว การจะโค่นต้นไม้นี้ควรจะเป็นเรื่องง่าย มันมีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรอ ฮันเซนถาม มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิ ราชินีจิ้งจอกตอบ Shatter Space Crystal ดีสำหรับการสร้างเทคโนโลยี teleport แต่พวกมันเป็นอะไรที่บอบบางมากๆ และต้นไม้กับ Shatter Space Crystal ก็ผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าพวกเราใช้กำลังโค่นต้นไม้แล้วก็ Shatter Space Crystal ที่อยู่ภายในก็จะได้รับความเสียหายไปด้วย และนั่นจะทำให้เครื่อง teleport ที่อยู่ภายในใช้งานไม่ได้อีกต่อไป โชคดีที่ท่านมีกุญแจอยู่ ท่านแค่จำเป็นต้องใช้กุญแจเพื่อเปิดประตูของต้นไม้ กุนซือไว้พูด ฮันเซนรู้สึกกังวลขึ้นมาทันที เขาไม่รู้ว่าแผ่นหินนั้นเป็นกุญแจเพื่อเปิดใช้เครื่อง teleport แต่ชิ้นคริสตัลที่เขาเพิ่งมอบให้กับราชินีจิ้งจอกไม่ได้เป็นอะไรที่มากไปกว่า ที่ทับกระดาษเก่าๆอันหนึ่ง พวกเราจะใช้มันได้ยังไงกันน่ะ ราชินีจิ้งจอกมองไปที่แผ่นคริสตัลในมือ หลังจากนั้นเธอก็หันกลับไปที่กุนซือไว้ ถ้าตามทฤษฎีของพวกเราถูกต้อง มันต้องมีรูกุญแจอยู่ กุนซือไว้ดูลังเลขณะที่พูดออกมา แต่มันมีรูบนผิวต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยหรอ ราชินีจิ้งจอกมองมาที่หานเซินเธอคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าหานเซินมอบให้กับเธอนั้นต้องเป็นของปลอม ข้านำสิ่งนั้นออกมาจากเมืองโกรสโบนจริงๆท่านควรจะมองหาดูดีๆก่อนหานเซินแกล้งทำเป็นสังเกตที่ต้นไม้ ตรงนั้น ทันใดนั้นหานเซินก็ชี้ไปที่ยอดของต้นไม้สูงเขาดูตื่นเต้นอย่างมาก ราชินีจิ้งจอกและคนอื่นๆมองไปตามนิ้วมือของหานเซินแต่พวกเขาไม่เห็นอะไรที่พิเศษ ขณะที่คนอื่นๆดึงความสนใจอยู่นั้นหานเซินก็กระโดดขึ้นบนหลังของกิเลนโลหิตและหลังนกก็ปรากฏขึ้นมาในมือของเขากิเลนโลหิตคำรามและวิ่งเข้าไปหาต้นไม้ราชินีจิ้งจอกเป็นคนที่ตอบสนองเร็วที่สุดเธอแกว่งมือไปข้างหน้าเพื่อส่งพลังเชือกจำนวนนับไม่ถ้วนไล่ตามหานเซินไป หานเซินวางแขนในส่วนเว้าของรังนกและทันใดนั้นมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นมันกลายเป็นโล่ขนาดใหญ่ที่หยุดการไล่ตามพลังเชือกของราชินีจิ้งจอกทันทีที่กิเลนโลหิตมาถึงต้นไม้แก่หานเซินก็วางแผ่นหินของจริงออกมา และใส่มันเข้าไปในรอยเว้ารูปพระจันทร์ของต้นไม้และแผ่นหินก็สวมตัวเองเข้าไปในช่องว่างอย่างพอดิบพอดีทันใดนั้นต้นไม้เก่าแก่ก็เปิดออกและเผยให้เห็นเฟรมขนาดใหญ่ที่บรรจุอยู่ภายในลำต้นในศูนย์กลางของเฟรมนั้นคือมิติที่บิดเบี้ยวทรงกลมมันสว่างไสวซะจนแทบจะมองไม่เห็นกิเลนโลหิตพาหานเซินเข้าไปในมิติที่บิดเบี้ยวนั้นหลังจากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปในชั่วพริบตาราชินีจิ้งจอกกระโดดตามพวกเขาไปซึ่งเธอเองก็หายตัวไปเช่นเดียวกัน ราชาอัศวินไอซ์บลูกัดฟันและวิ่งเข้าไปข้างในหลังจากนั้นกุนซือไว้ครามและฮัตเดอร์ก็ตัดสินใจตามไปด้วยเช่นกันพวกเขาไม่อยากจะยอมแพ้ต่อการได้รับมรดกของผู้นำเซเกต ฮันเซนวางรังนกไว้บนหัวของเขาเมื่อมิติรอบๆตัวบิดเบี้ยวและวิสัยทัศน์ของเขากลับคืนมาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ภายในปราสาทแห่งหนึ่งแผ่นหินก็กลับมาอยู่ในมือของเขาเขารีบเปิดใช้งานวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงและมองไปรอบๆเขากำลังอยู่ในปราสาทหินหยกมันมีรูปปั้นประหลาดมากมายรอบๆตัวของเขาทั้งสัตว์เทพเจ้าและปีศาจต่างๆกำแพงและเพดานของปราสาทต่างก็ปกคลุมไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังประหลาดพวกมันดูเป็นสัญลักษณ์ถึงอะไรบางอย่างทันใดนั้นเครื่อง teleport ด้านหลังของฮันเซนก็เริ่มทำงานอีกครั้ง วิ่งฮันเซนตะโกนดูเหมือนว่า คนอื่นกำลังเข้ามาข้างในนั้น นั่นทำให้เขาสั่งให้กิเลนโลหิตรีบวิ่งเข้าไปหาประตูของปราสาท ประตูของปราสาทนั้นเปิดอยู่ แต่ทว่าภายนอกปกคลุมไปด้วยแสงสว่าง มันดูเหมือนกับว่าแสงสว่างมีไว้เพื่อป้องกันคนที่อยู่ภายในจากการมองเห็น แม้แต่วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงของฮันเซนก็ไม่สามารถมองทะลุผ่านม่านแสงนั้นได้ ฮันเซนรีบร้อนหนีไปจากราชินีจิ้งจอก จนเขาไม่ได้สนใจต่อความเป็นไปได้ที่จะเจอเข้ากับกับดักเข้า ฮันเซนและกิเลนโลหิตวิ่งผ่านม่านแสงนั้นออกไป กิเลนโลหิตแบกฮันเซนผ่านประตูหน้าของปราสาทออกไป และทั้งคู่ก็รู้สึกว่ามิติรอบๆตัวนั้นบิดเบี้ยวในทำนองเดียวกับเครื่อง teleport เมื่อวิสัยทัศน์ของฮันเซนกลับคืนมา เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ภายในปราสาทอีกแห่งหนึ่ง เขายืนอยู่ต่อหน้าเครื่อง teleport ของมัน แต่มันแตกต่างไปจากปราสาทแห่งแรก ปราสาทนี้ไม่ได้มีรูปปั้นหรือภาพวาดอะไร และที่ใจกลางของปราสาทก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ต้นไม้นั้นมีความสูงแค่2 เมตรเท่านั้น และลำต้นของมันก็ดูเหมือนกับต้นพลัม แต่มันถูกทำขึ้นมาจากเหล็กดำที่บิดเบี้ยว กิ่งก้านของมันดูทำขึ้นมาอย่างหยาบๆไร้ความปราณีต ใบไม้บนต้นมีสีเงินและผลไม้สีเงินก็ห้อยลงมาก็เหมือนกับเงินไซซีที่มีขนาดพอกับไข่ หานเซินนับเงินไซซีบนต้นไม้ได้ทั้งหมด8อันด้วยกัน พวกมันมีขนาดเท่ากันหมด แต่ที่ก้นของเงินไซซีแต่ละอันมีลวดลายเฉพาะของมันอยู่ ในส่วนของคำว่าไซซีนะครับ น่าจะเป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งของจักรวาลจีโน่นะครับ โอเค ไปต่อกันนะ สมบัติเงิน ฮันเซนสังเกตเห็นว่าลวดลายของเงินไซซีแต่ละอันนั้นจะประกอบกันเป็นคำได้ ต้นไม้นี่ถูกทำขึ้นมาด้วยมืออย่างนั้นหรอ ฮันเซินหันกลับไปมองที่เครื่อง teleport ด้านหลัง เครื่อง teleport นั้นยังคงเงียบสนิทและไม่ทำงาน ซึ่งมันทำให้ฮันเซินรู้สึกโล่งใจขึ้นมา ด้วยความเร็วของราชินีจิ้งจอกในตอนนี้เธอควรจะไล่ตามเขาได้ทันแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงที่เธอยังมาไม่ถึงที่นี่ เมื่อเราผ่านประตูของปราสาทออกมา แสงสว่างนั้นส่งเรามาที่อื่นอย่างนั้นหรอ ฮันเซนคิดกับตัวเอง นอกจากนั้นแล้วเขาไม่สามารถคิดถึงเหตุผลอื่นที่อธิบายได้ว่าทำไมราชินีจิ้งจอกถึงยังไล่ตามเขามาไม่ทัน แต่ถึงยังไงก็ตามฮันเซนก็ดีใจกับเรื่องนี้ ฮันเซนตัดสินใจมองไปที่สมบัติเงินอีกครั้ง เขาลังเลอยู่ชั่วครู่ หลังจากนั้นเขาก็สวมใส่ชุดเกราะกุ้งมังกรกาแล็กติก และเดินไปตรงหน้าของต้นไม้ หลังจากนั้นเขาก็ใช้มีด ตัดหนึ่งในสมบัติเงินลงมา มีดเคียวผีสิงฟันเข้าไปที่ผิวเหล็กของต้นไม้แต่ทันทีที่กิ่งก้านของมันจะถูกตัดขาดมีดของฮันเซนกลับทำได้แค่ทิ้งรอยบางๆเอาไว้เท่านั้นแต่มันก็มีน้ำเลี้ยงไหลออกมาราวกับเลือด ต้นไม้นี้มีชีวิตฮันเซนดูค่อนข้างประหลาดใจน้ำเลี้ยงนั้นเปี่ยมไปด้วยพลังงานฮันเซนใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงเพื่อสังเกตต้นไม้ผลไม้สีเงิน เขายืนยันได้อย่างรวดเร็วว่ามันเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตจริงๆและมันก็อยู่ที่นี่มายาวนานด้วยวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงฮันเซนสามารถบอกได้ว่าต้นไม้นี้อยู่มานานกว่าพันล้านปี จบไปแล้วนะครับหวังว่าจะไม่ค้างกันนะครับมาต่อกันวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณผู้แปลด้วยโนเวลโอเคนะครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ